วิถีชีวิตของชาวบ้านนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก จึงส่งผลให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของคุณภาพทางกาย สมัยก่อนที่ชาวบ้าน ไม่ค่อยจะซื้อหากินใช่ไหมปลูกผักกินเองทำไร่ทำนาหาของป่ากินเอง เดี๋ยวนี้ก็ต้องเริ่มที่จะบริโภคซื้อมากขึ้น การซื้อมากขึ้น หมายถึงอะไรหมายถึงว่า เมื่อก่อนที่ อาหารที่กินนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากสารพิษ เป็นอาหารที่ปลอดภัยสะอาด เมื่อมีการซื้อ บริโภคใช้บริโภคกินมากขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่อาหารที่ขายอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่มาจากอุตสาหกรรมอาหารที่มีการใช้สารพิษและสารเคมี จึงทำให้ชาวบ้านที่เนี่ยได้รับผลกระทบจากสารพิษและสารเคมี อย่างที่สองคือ เมื่อชาวบ้านมีการซื้อกินมากขึ้นเนี่ยมันมีอุปสงค์มันย่อมต้องมีอุปทาน เมื่อชาวบ้านต้องการการบริโภคมากขึ้น ชาวบ้านพึ่งพาตนเองได้น้อยลง สังคมภายนอกชุมชน เมื่อเห็นช่องทางในการทำธุรกิจ ก็ ย่อมต้องตอบสนองต่ออุปสงค์นั้นคือมีการขายของเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆสังคมภายนอกชุมชนเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในชุมชนตำบลโคกสลุง อาหารการกินที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมกินผักกินปลาก็เริ่มจะกินบริโภคอื่นๆมากมายเพิ่มเติมตามวัฒนธรรมการบริโภคที่เป็นสากลนะเริ่มกินเนื้อมากขึ้นเริ่มกิน อาหารติดมันมากขึ้น นี่คืออุตสาหกรรมอาหาร เริ่มกินขนมหวานมากขึ้นจากเดิมที่จะได้กินแค่จริงๆแค่ในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญเท่านั้น เริ่มกินของมันของทอดมากขึ้นซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะส่งผลให้ชาวบ้านเนี่ย มีโรคมากขึ้นจากเดิมที่ไม่ค่อยจะมีโรคก็จะมีโรคบางใหม่ๆแปลกๆเข้ามาที่ไม่เคยเป็นมาก่อนยกตัวอย่างเช่นเรื่องโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด โรคเบาหวาน ซึ่ง ไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าเมื่อวิถีชีวิตเปลี่ยนไป การทำงานประกอบอาชีพมันทำแบบเดิมไม่ได้แล้วไม่มีที่นาที่ไร่ให้ทำแล้วชาวบ้านบางส่วนจึงต้องออกไปทำงานโรงงานข้างนอก ทำงานโรงงานไม่พอบางคนอาจจะไป รับจ้างก่อสร้างก็ได้ ไปรับจ้างก่อสร้าง แบกหามทีเนี้ยอย่าเพิ่งหัวเราะ <laughs> ทีเนี้ยเมื่ออาชีพมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยโรคใหม่ๆที่มันเกิดจากการประกอบอาชีพมันก็เข้ามามีผลมากเกิดขึ้นมากยกตัวอย่างเช่นเรื่องของโรคปวดข้อปวดเข่าโรคปวดกระดูกปวดเอวโรค กระดูกกดทับเส้นประสาทโรค ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ซึ่งก็รวมถึงโรคที่พูดถึงเรื่องของการบริโภคอาหารในข้างต้น ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้ชาวบ้านเนี่ยจะต้องพึ่งพิงระบบสุขภาพมากขึ้น ระบบสุขภาพที่จากเดิมเนี่ยอาจจะใช้การแพทย์แผนโบราณในการรักษาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแล้ว อาจจะต้องไปหา และพึ่งพิงการแพทย์แผนปัจจุบันมากขึ้น อนามัยที่จากเดิมมีหมอที่น้อยอยู่แล้ว เมื่อเจอคนไข้ที่เป็นโรคมากขึ้นเรื่อยๆอีก เยอะขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้เกิดปัญหาที่ว่าหมอไม่เพียงพอต่อการรักษา พอหมอไม่เพียงพอต่อการรักษา ชาวบ้านก็ต้องไป รักษากับสถานพยาบาลอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น การเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลอำเภอพัฒนานิคม ซึ่งการเดินทางนั้นก็ค่อนข้างจะลำบากมากใช่ไหม เพราะว่า เวลาจะไปเนี่ยก็ต้องนั่งรถไอเนี่ยเที่ยวเดียววันจันทร์เนี่ย ไป จึงทำให้ชาวบ้าน บางคน มี การรักษาพยาบาลที่ไม่ต่อเนื่อง และทำให้บางทีอาจจะรักษาไม่หาย เพราะเนื่องจากว่า มีข้อจำกัดในด้านของการคมนาคมที่จะไปรับการบริการทางสุขภาพ จึงทำให้ชาวบ้านบางคนนั้นจะต้องหันไปพึ่งพิง การรักษาอย่างอื่นๆ ที่คิดว่ามันน่าจะช่วยได้ตอบสนองได้ต่อการรักษาโรคที่ตัวเองเป็นอยู่นั้นยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการไปหันไปพึ่งพิงในการใช้คลอโรฟิลมากขึ้น เพราะว่าสะดวกและง่ายกว่า เพราะว่าคลอโรฟิลนั้นเข้าถึงบ้าน ไม่ต้องออกไปนอกชุมชน เพราะว่าก็มีคนมาขายตรงให้อยู่แล้วที่บ้านที่หมู่บ้าน หาซื้อง่ายกว่าที่จะไปรับการรักษา และบางครั้ง เมื่อโรคมันรักษาไม่หาย หรือว่ามีความทุกข์มากขึ้น ชาวบ้านบางกลุ่มจึงต้องไปหันไปพึ่งพิงสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ด้านอื่นๆเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การไปหันไปพึ่งพิงพุทธศาสนามากขึ้นเป็นต้น ไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่าในเรื่องของ ผลกระทบจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทำให้คุณภาพทางด้านสังคมของที่นี่เปลี่ยนแปลงไป คือเมื่อมีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิดขึ้น หมู่บ้านที่อยู่ติดกับเขื่อน กลัวว่า บ้านของตนเองนั้นจะโดนน้ำเขื่อนท่วม เนื่องจากระดับน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สูงกว่าระดับของหลังคาบ้านเรือนของตัวเอง เมื่อเกิดความกลัวนี้ขึ้น ชาวบ้านที่อยู่ติดบริเวณเขื่อน จึงเริ่มที่จะทยอยเข้ามาอยู่ในบริเวณใจกลางหมู่บ้านมากขึ้น จึงทำให้หมู่บ้านของตำบลโคกสลุงนั้น เริ่มเกิดความแออัดยัดเยียดมากขึ้น จึงอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ชาวบ้านบางกลุ่มได้ย้ายจากถิ่นฐานเดิมของที่ตัวเองอยู่ออกไป เกิดเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนใหม่ๆเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ชาวบ้านบางส่วนในตำบลในบ้านโคกแย้ ชาวบ้านบางส่วนในหย่อมลานมันเป็นต้น คุณภาพชีวิตของชาวตำบลโคกสลุงในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไร ปี 2558 จะมีการเปิด ก่อนอะไรเศรษฐกิจอาเซียนอะลืม เปิดอาเซียนแล้วกันครับพูดง่ายๆ แล้วมีการเปิดอาเซียนขึ้น การเปิดอาเซียนนะส่งผลอย่างไรต่อที่ชุมชนที่นี่ คือ จะมีถ้าเกิดสำเร็จจะมีการเชื่อมทางรถไฟสายอาเซียน 7,000 กิโลเมตร จากประเทศจีนเข้ามาสู่ประเทศพม่าและเข้ามาสู่ประเทศไทย ซึ่งบริเวณตำบลโคกสลุงนั้นที่มีสถานีรถไฟพาดผ่าน และที่ตำบลโคกสลุงเป็นจุดที่เชื่อมระหว่างภาคกลางตอนบน ภาคกลางตอนล่าง และภาคอีสาน จึงทำให้เส้นทางตรงนี้เป็นจุดที่ขนส่งสินค้าได้สะดวกสบาย ผู้ประกอบการโรงงานต่างๆเล็งเห็นช่องทางตรงนี้ จึงทำให้โรงงาน เริ่มเข้ามาเปิดเพิ่มขึ้นในชุมชนมากขึ้น เปิดเพิ่มขึ้นในชุมชนมากขึ้น ชาวบ้านมีการรวมตัวกันมากขึ้น เพราะเขาคิดว่าคุณภาพชีวิต ของเขาในอนาคตเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงไป อย่างแน่นอน เพราะว่าโดนผลกระทบจากโรงงาน ชาวบ้านบางส่วนมีการรวมตัวกันเพื่อจะคัดค้านโรงงาน ชาวบ้านบางกลุ่ม จึงเกิดความอนุรักษ์และเชิดชูวัฒนธรรมความเป็นไทยเบิ้งขึ้น เพื่ออะไร หนึ่งคือทำให้คนในชุมชนนั้นรู้ว่าตนเองนั้นมีรากเหง้าความเป็นมาอย่างไร สองคือทำให้ชุมชนนั้นเกิดความเข้มแข็งโดยการสร้างอัตลักษณ์ร่วมกันของชุมชน สามคือเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองของอำนาจรัฐและก็ภาคเอกชนที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลมากขึ้นในอนาคตที่ทำให้คุณภาพชีวิตของตนเองนั้นเปลี่ยนแปลงไป แต่การเชิดชูวัฒนธรรมไทยเบิ้งขึ้นมานั้นมันเป็นเหมือนดาบสองคม เพราะว่า กระบี่ดาบสองคม เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งโอเคมันดีนะ คือทำให้ชาวบ้านบางกลุ่มรวมตัวกันได้ง่าย สร้างอัตลักษณ์ร่วมกัน แต่ทว่าชาวบ้านบางกลุ่มที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับในการเชิดชูวัฒนธรรมนั้น หรือ เขาไม่เห็นด้วยในการที่จะไปต่อต้านโรงงาน บางส่วนที่อาจจะต้องการโรงงานนั้น เขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มีความสามารถที่จะพูดออกมาได้ สื่อสารให้คนในชุมชนนั้นเข้าใจได้ว่าเขาคิดเห็นอย่างไร มันจึงเหมือนกับทำให้ คนในชุมชนนั้นน่ะเหมือนจะห่างไกลกันมากขึ้น ไม่เข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ทางสังคมนั้นเปลี่ยนแปลงไป คุณภาพชีวิตทางด้านสังคมนั้นเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อเป็นลูกโซ่